สิ่งเดียวกันไปเลยลูก
Là một
ทุกอย่างก็เป็นสิ่งเดียวไปเลยแบบล้างไปด้วยกันเลย
mọi thứ đều cùng nhau
คลายทิ้งคลายไปด้วยกันที่ไม่เอาตัวไม่เอาเองไปด้วยกันเลยเป็นสิ่งเดียวไปเลยลูก จะได้ตรัสรู้ช่วยพร้อมกันไปเลย
Có thể
สิ่งเดียวอันเนี้ยคือไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาเองเหมือนกัน
cả những cái không lấy
สิ่งเดียวกันเนี่ยที่มันนอกเหนือคำว่าสิ่งเดียวกันเนี่ย
vượt ngoài cái một
สิ่งเดียวกันเนี่ยที่มันยิ่งกว่าสิ่งเดียวกันเนี่ย
nó không dính một
ไปด้วยกันทุกอย่างลูก สิ่งเดียวกันไปเลย
là một luôn,
ไม่เกี่ยวมันทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยวไปด้วยกันเลยทุก อย่าง
cùng nhau luôn mọi
เป็นไหมล่ะล้างมหากรุณาเป็นไหมล้างเป็นไหม
sửa được
ถ้าตามท่านดีๆมันก็เป็น
ta phải tốt sẽ được
ขยันหน่อยนะ ขยันดำริตามดำริล้างดำริขยันดำริล้างดำริตามเดี๋ยวก็เป็นมหากรุณาที่สมบูรณ์แบบไปเอง
tự là đại từ bi
ไม่ต้องไปแบ่งอะไรเลยลูกเพราะมันต้องล้างเหมือนกัน
cần phải sửa giống nhau,
ไม่ต้องไปแบ่งไปแยกอะไร เลย
đi chia đi tách cái gì
ไม่ยึดแม้กระทั่งตัวไม่ยึดเองเหมือนกันลูก
không dính giống nhau
ไม่แม้กระทั่งตัวไม่เองเหมือนกันไม่ต้องไปแบ่งอะไร
ngay cả không cần đi chia đi,
ไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาเองเหมือนกันลูกไม่ต้องไปแบ่งไปแยกอะไรทั้งนั้น
cần phải đi chia đi tách cái gì
หนึ่งเดียวที่มันไม่ใช่อะไรในหนึ่งเดียว
phải cái gì trong một
สิ่งเดียวกันที่มันไม่ใช่อะไรในสิ่งเดียวกัน
không phải cái gì trong một,
ไม่เกี่ยวมันทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยวเหมือนกันทุกอย่าง
giống nhau mọi
ขยันมหาดำริหน่อย
đại niệm,
มันเป็นดำริที่ล้างดำริ
nó là niệm
เป็นดำริที่มันล้างในตัวดำริเองมันก็มีผลไปด้วยกันกับทุกอย่างนะลูก
đi cùng với nhau với mọi
กรรมเวรอะไรที่มันตกค้างในสิ่งนั้นสิ่งนี้มันก็ละลายไปด้วย
nó sẽ giải
สลายไปด้วย กรรมเวรอะไรที่มันตกค้างในธาตุสี่ดินน้ำลมไฟมันก็จะสลายไปด้วย
đất nước gió lửa nó sẽ giải thể cùng
อะไรที่มันตอกย้ำซ้ำเติมเอาไว้นะ อุปทานอย่างลากลงลึกเอาไว้ในสิ่งนั้นสิ่งนี้
sâu
ติดลึกเกาะลึกฝังลึกในสรรพสิ่งสรรพธาตุนะ
sâu
มันก็จะถอดถอนไปละลายหายไปคลี่คลายไป
tan rã đi,
ไม่เกี่ยวมันทั้งเกี่ยวทั้งไม่ เกี่ยวเหมือน
không liên quan cả liên quan cả không liên quan giống nhau,
กัน ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่ เอาเหมือนกันเลยทุกอย่าง
Không lấy giống nhau luôn mọi thứ.
ขยันมหาดำริหน่อย
Đại niệm,
มหากรุณาดำริ
đại từ bi niệm.
ถ้ามันแช่มันก็ ใช้ไม่ได้ลูกถ้ามันแช่อยู่มันก็ใช้ไม่ได้
Nếu mà nó vẫn chìm, nó vẫn còn chìm thì
อันนั้นก็เรียกว่าเป็น อุปทานในแบบหนึ่ง
Keep in your mind vẫn còn là một dạng
แช่นิ่งแช่เฉยแช่ธรรมดาแช่อะไรก็ตามทีมันก็เป็นอุปทานในแบบหนึ่ง
nó đều là một
นะ
dạng của ảo tưởng
ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอา เหมือนกันไปเลยเลยมันสลายอุปทาน
Không lấy mà không nó giải thể ảo tưởng
ทุกข์ของสรรพสัตว์ทุกข์ของสังสารวัฏนี่มันคือทุกข์เพราะอุปทาน
khổ của nó tức là ảo tưởng
ทุกข์เพราะอุปทานทุกข์เพราะ ยึด
Khổ là bởi ảo tưởng dính, khổ là bởi vì dính.
ไอ้ทุกข์ของสังสารวัฏเนี่ ย
Khổ của luân hồi
แต่ไอ้ทุกข์ตาม ธรรมชาติมันทุกข์แล้วแล้วไป
nhưng mà khổ theo tự nhiên, khổ qua rồi qua đi,
มันไม่เกี่ยวความยึดติด
không liên quan với sự dính.
ทุกข์ตามธรรมชาติเนี่ยมันแบบทุกข์แล้วไปทุกข์
Nó là khổ sau khi qua đi.
ที่ตรัสรู้ไว้ให้เนี่ย
Những gì mà giác ngộ
สรรพสิ่งที่มันเป็นลักษณะแห่ง
All the things
ทุกข์กันใน
thứ nó là
have a characteristic
ตัวมันเองเนี่ยมันเป็นทุกข์ชนิดแล้วแล้วไป
suffering in itself,
แต่ทุกข์ของสังสารวัฏนี่มันเป็นทุกข์ที่เกิดขึ้นจากความยึด
ever
ติด
Khổ của luân hồi nó sinh lên
อย่างอุปทานอย่างเดียว
But the other
เลย
ảo tưởng dính mắc
of the samsara of sentient beings come from delusive attachment.
duy nhất.
เขาเรียกว่ามันเป็นทุกข์ชนิดขังทุกข์ไง
Nó gọi là khổ cái tính chất giam giữ khổ.
A kind of suffering that stays
ทุกข์ตามธรรมชาติ มันเป็นทุกข์ชนิดแล้ว
Khổ theo tự nhiên,
แล้วไปในตัวในทุกข์มันเองในตัวมันเอง
nó khổ trong đời qua đi, trong chính khổ.
But the other kind
มันไม่ต้องไป
Nó không cần phải đi
the natural kind,
ผูกไปแก้อะไรทั้งนั้น
chỉnh đi sửa cái gì.
นี่ก็สรุปล้างอุปทาน
Ở đây là kết luận vừa kết luận,
ดีๆสรุปล้างสรุป ดีๆ
kết luận vừa kết luận.
ไม่เอาแม้กระทั่งตัว
Make the conclusion
Không lấy
ไม่เอาเองเหมือนกันไปเลยทุก
dissolve the delusive
อย่าง
giống nhau luôn hết.
attachment together with everything.
สรุปล้างสรุป ดีๆมันจะ ได้สลายรากเหง้าแห่งอุปทาน
Kết luận vừa kết luận giải thể gốc rễ của tưởng
อุปทานนิสัยที่มันมีมา
thói quen ảo tưởng dính
กับแต่ละสิ่งแต่ละ
nó
อย่างแต่ละเรื่องนี่มัน
từng có
นับไม่ถ้วนเลยนับขณะไม่ถ้วนเลยที่มัน
trong mọi thứ mọi
ตอกย้ำอ่ะ
tính đến sinh tử
มันยิ่งกว่าตะปูที่มันตอกเข้าเนื้อไม้ตอกแล้วตอกอีกตอกแล้วตอก
trong mọi
อีกจนมิด
nó còn hơn cả là
หัวตะปู
đóng cái cọc rồi lại
แต่อุปทานมันยิ่งกว่านั้นอีก มันตอกย้ำความยึดติดมาในสิ่งนั้นสิ่งนี้มันโอ้โหมันยิ่งกว่าการตอกตะปู ลงไปในเนื้อไม้อีก มันลึกแล้วลึก อีกลึกแล้วลึก
Nó sâu rồi sâu nữa, nó sâu rồi,
อีกลึกจนไม่รู้จะกี่เรื่องต่อกี่เรื่องกี่สิ่งกี่อย่าง
từng thứ từng thứ, từng chuyện từng chuyện, bao nhiêu thứ bao nhiêu chuyện.
One thing over the other, layer by layer.
แต่ประโยคเดียวเนี่ยล้าง ได้
Nhưng một câu này
One sentence
ไอ้ประโยคที่มันล้างประโยคมันเอง ประโยคที่มันไม่เอากันใน
câu mà rửa chính câu,
ประโยคเองเนี่ยมัน
câu mà không lấy trong chính câu,
สลายได้หมด
giải thể được hết.
dissolve those delusive attachments that you accumulate over time.
ต้นไม้ใหญ่ไม่ว่าจะขึ้นมาพันปีขึ้นมาหมื่นปีขึ้นมา
Cây cối
A big tree,
แสนปี ไม่ใช่ว่า ต้องใช้เวลาแสนปีตัดมันยังค่อยโค่นล้มหรือต้นไม้หมื่น
trăm năm
1,000 years, 1,000 years,
ปีต้องใช้เวลาหมื่นปีโค่นยังค่อยล้ม
không phải là cần phải 100
ไม่ใช่
it can be cut down in one day.
năm cắt thì mới
แสนปีจะหมื่นปีจะหมื่นปีแสน
đổ. 1.000 năm một cây
ปี
không cần phải đến 1.000 năm
จะละล้านปี
chặt thì mới đổ.
Or a million years.
Trăm năm, nghìn năm hay 10.000 năm.
ขอให้มันคม
Thì xin hãy là nó sắc bén,
What you use
มีดคมขวานคม
cut
เลื่อยคม
that is sharp,
dao sắc, rìu sắc,
ก็โค่นล้มได้
that you can cut and
có thể hạ đổ,
เพียงในเวลา
your knife,
วันเดียว
your axe, your saw
có thể chỉ với thời gian trong một ngày,
ไม่ถึงวัน ชั่วระยะเวลาสั้นๆ
hoặc là sử dụng khoảng thời gian ngắn.
จากไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่ เอาเองนี่
Từ không lấy ngay cả cái
มันยกโคตรยกเง่าอุปทานเลย
nó sẽ bứng nhổ cả gốc rễ của
ทุกเรื่อง มัน ถอดถอนหมด
Any delusive attachment you have
bứng nhổ hết.
ขยันสรุปล้าง
accumulated,
สรุป
Chăm chỉ kết luận rồi kết luận,
you just recommend
ขยันนุสติล้างตัวนุสติเองเรื่อยๆ
niệm liên tục
using these reminders
จากไม่เอาตัวไม่เอา เองกันตลอดจากไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยว
từ không lấy cái
เองกันตลอด
từ không liên quan thì cái không liên quan,
จากไม่ตัวไม่เองกันตลอดเรียบร้อย
từ không cái không
itself.
và hoàn tất.
มันจะมากี่กันกี่กับ กี่ภพชาติกี่พระสันดรก็
Thời đại
ตามที
bao nhiêu đời kiếp bao nhiêu
Matter how long
อุปทานนิสัยตัณหานิสัย โมหนิสัยไม่เหลือ
thói quen ảo tưởng
how much delusive attachment you have accumulated, it will be released and dissolved.
ขยันไหม้เด้ขยันไหม้ตัวไหม้เองทุกอย่าง
chính cái
You have to cut
mọi
everything.
ไม่ใช่มัวแต่ขยันอะไรกับอะไร
chăm chỉ cái gì
Instead of having something to do with
ถ้ามัวแต่ขยันอะไรกับอะไรก็นั่นแหละ
if you do that,
ตัวยุ่งแหละ
that is
vấn đề
ก็จะยุ่งไปเรื่อยๆ
cái vấn đề
ฉะนั้นทุกอย่างถ้าต้องอุปโลกใช้
cần phải giả hợp lên để sử dụng
ประกอบกับมหากรุณาไปด้วยก็สรุป
kết hợp cùng với đại từ bi kết luận được
ล้างไปด้วยหน้าที่การงานการใช้ชีวิตที่ต้องอุปโลกใช้
Your work, your duty,
ประกอบกับมหากรุณาก็สรุปล้างไปด้วยกัน
sử dụng đời sống giả hợp nhưng mà đạo từ bi hãy giả
ไม่เกี่ยวมาทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยวเอาไว้ด้วยกันนั่นแหละกับ การอุปโลก
không liên quan cả lấy
การสมมุติอะไรก็ตามที
to dissolve it
ไม่เอามันทั้งเอาทั้ง ไม่เอาไปด้วยกันนั่นแหละไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ไปด้วยกันนั่นแหละกับการอุปโลกใช้ชีวิตในรูปแบบต่างๆองค์ประกอบแห่งมหากรุณา
không lấy cả đời sống đa dạng
ทุกสิ่งทุกอย่างก็สรุปล้างไปด้วย
kết luận vừa đi cùng
มันจะได้เป็นสมมติที่ไม่เอาสมมติ
chỉ là cái giả định
เป็นอุปโลกที่ไม่เอาอุปโลก
giả lập mà không lấy giả
Don't hold on.
เป็นการใช้ชีวิตที่มัน ไม่เอาการ
sử dụng đời sống mà không phải là lấy
ใช้ชีวิต ชีวิตที่นอกเหนือชีวิต
đời sống mà vượt ngoài đời sống.
In life, it won't be about attachment if you keep on
มันอุปโลกได้หมดนั่นแหละ ชีวิตน่ะ
Hợp lên được hết.
In your life, you can assume everything to you.
จะอุปโลกมาเกิดไปลายมันก็ได้ทั้งนั้นแหละ
Sinh lên được
จะอุปโลกหรือเปล่าล่ะ
định giả hợp hay không?
มันอยู่ตรงที่อุปโลกไม่หลงอุปโลกนี่แหละ
Nó ở cái chỗ là cả
เอาไม่หลงเอานี่แหละ ไม่ไม่หลงไม่นี่แหละ
Không lấy, không
ไม่เกี่ยวที่มันไม่หลงตัวไม่เกี่ยวนี่แหละ
không liên quan mà không ảo tưởng cái không liên quan,
ไม่ ยึดที่มันไม่หลงในตัวไม่ยึดเองนี่แหละ
không dính mà không ảo tưởng trong chính cái không dính không.
ไม่เอาที่มันไม่หลงตัวไม่ เอานั่นแหละ
Không lấy mà không ảo tưởng cái không lấy,
ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาไป ด้วยกัน
không cả lấy cả không lấy đi cùng
In that not grasping, because in not grasping, both grasping and not grasping.
ไม่ยึดที่มันไม่หลงตัว ไม่ยึดนี่แหละ
Không dính mà không ảo tưởng cái không dính,
ไม่ยึดมันทั้งยึดทั้งไม่ ยึดไปด้วยกัน
không dính cả dính cả không dính đi cùng nhau.
เลย
The same, not attached, don't attach.
ไม่แม้กระทั่งตัวไม่ เองเรียกว่าไม่ไม่หลงไม่
Không ngay cả không không ảo tưởng,
ไม่ไม่แค่ไม่
không
ไม่ไม่เอา ไม่
không lấy không,
ไม่แม้กระทั่งไม่เองไม่ทิ้งไม่เอง
không ngay cả chính không,
ไม่ทิ้งตัวไม่เองไม่
không bỏ chính không,
ไม่เอาตัวไม่
không bỏ chính cái không, không không lấy chính cái không,
เอง ไม่ไม่เอาไม่ เองไม่สละไม่เอง
không không lấy chính không, giải thể chính không,
ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่
không cả không cả không không,
ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่ เอา
không lấy cả lấy cả không lấy,
ขยันสรุปล้างสรุปเนี่ยเรียกว่า
niệm
นุสติแห่งการตัดจะในนุสติเอง
trong chính niệm
มันจะไม่เยินเยอะ
như thế thì nó sẽ không
ไม่มัวแต่1 2 3 4ไล่เป็นสเต็ปมันล้างก่อนเลยล้างตั้งแต่ก่อนจะเริ่มเลย
rửa trước khi bắt đầu,
Before you begin anything.
ล้างตั้งแต่ก่อนจะเริ่มเลย
từ lúc trước khi bắt đầu,
ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่ เอาอย่างเนี้ยมันล้างตั้งแต่ก่อนจะ
không lấy cả lấy,
เริ่มเลย
nó rửa từ lúc trước
ที่เป็น1 2 3ไปวางที่ไหนเนี่ยไปนิพพานที่ไหน
không phải
It won't be 1, 2, 3, or 4 to reach Nibbana anywhere.
ล้างตั้งแต่ก่อนจะเริ่มเลย
Even before the beginning.
ไล่ลังลอยตั้งแต่ก่อนจะเริ่มเลย
Without a trace,
Từ lúc trước khi bắt đầu,
before anything begins.
ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาอยู่แล้วนะลูกไล่ลังลอยก่อนตั้งแต่ก่อนจะเริ่มเลย
Having no trace, even before anything begins.
ทีนี้เวลาไปเริ่มอะไรมันจะได้ไม่หลงตัวเริ่มไง
Không
ก็เรียกในเชิงอุปโลกเชิงสงเคราะห์
phải là một người hỗ trợ
เชิงเกื้อกูล
và một người giúp đỡ.
มันไปเริ่มอะไรมันจะได้ไม่หลงตัวเริ่ม
Bắt đầu thì nó không ảo tưởng cái
เริ่มในเชิงอุปโลกสงเคราะห์อุปโลกเกื้อกูล มหากรุณาอุปโลก
Having friends and
ทุกอย่างก็ไม่ไปเลยสิลูกขยันดำริจบดำริสรุป อย่าไปนิ่งๆเฉยๆอยู่ในนั้นมันแช่ ภพภูมิดักดาน กบจำศีลกบจำศีล
Ếch ngủ đông,
จำศีลกี่วันกี่เดือนกี่ปีกบไม่ยังเป็นกบเหมือนเดิม
bao nhiêu năm, bao nhiêu năm, bao
มันไม่ได้หายจากความเป็นกบไปที่ไหนเลย ในลักษณะการแช่นิ่งแช่เฉยมันก็ยังตัวเองนิ่งๆอยู่ตัวเองไม่เฉยอยู่
không thoát khỏi vẫn còn có bản thân
มันไม่ได้หมดจากความเป็นตัวมันเองเลยมันก็แค่ไป drop เอาไว้ไป drop เอาไว้มันไม่ใช่ดับมัน drop
gọi là ngưng đọng,
Only a drop in
ไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาเองสิมันจะได้ไม่ใช่อะไรในนิ่งไม่นิ่งไป
trong tĩnh lặng,
ไม่ใช่อะไรในเฉยไม่เฉยไปไม่ใช่อะไรในว่างไม่ว่างไป ไม่ใช่อะไรในบรรลุไม่บรรลุไปไม่ใช่อะไรในหลุดไม่หลุดไปไม่ใช่อะไรในพ้นไม่พ้นไป
Will be anything being liberated.
ไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาเองเหมือนกันไปสิ
Even the non-grasping yourself together.
มันจะได้ไม่ใช่อะไรในนิพพานหรือไม่นิพพานไป
So that reaching Nibbana or not reaching Nibbana wouldn't mean anything.
พอไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาไปด้วยกันแล้วทีนี้มันก็ไม่ใช่อะไรในอะไรไปแล้วลูกไม่ใช่อะไรในนิ่งไม่นิ่งไม่ใช่อะไรในสงบไม่สงบ
Phải cái gì trong bình an trong
มันจะไม่เป็นโรคสอดแสวงแกว่งหาแล้วความสงบอย่างนั้นอย่างนี้วิเวกอย่างนี้อย่างนั้น
độc cư
มันจะไม่เป็น โรคตัณหาเสี้ยมแล้วเสาะแสวงแกว่งหา
Isolation.
เนื้อหาตรัสรู้สรุปตรงๆตัดตัวตัดเองยุติตัวยุติเอง
chính cái mình,
ไม่เอาตัวไม่เอาเองไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวเอง
chính cái
ไม่ใช่แม้กระทั่งตัวไม่ใช่เอง
chính cái
มันก็ตัดตัวตัดกันตรงๆสรุปตัวสรุปตรงๆสั้นหมดสั้น
cái kết thúc cả ngắn hết ngắn
Directly.
สังสารวัฏมัน
Luân hồi
จะได้จบกันแบบไม่ยุ่งยาก
theo kiểu không khó khăn,
มัวจะไปสร้างแง่สร้างมุมทางทิฏฐิ
không mải mê tạo ra các sáng kiến
ทางความคิดทาง ปัญญาต้องแบบนี้แบบ นั้น
kiểu này kiểu nọ,
มันก็เลย
vì thế
ยุ่งยากมัน จบกันแบบยุ่งยาก
mà khó khăn, kết thúc theo kiểu khó khăn, phức tạp và cũng không kết thúc được.
แต่มันไม่จบด้วย ไง
In about only, not end for the samsara,
แบบสั้นหมดสั้นดีมันจะได้จบกันแบบไม่ยุ่ง
Theo kiểu ngắn
ยากทุกอย่าง
kết thúc theo cách không phức tạp mọi thứ.
ลูก จะไม่เอาอะไรแล้วก็ไม่เอาตัวไม่เอาเองนั่น
Việc không lấy cái gì, không lấy chính cái không lấy,
แหละลูก จะไปไม่ยึดอะไรแล้ว
việc đi không dính cái gì
ให้มันยุ่ง ทำไม
để mà nó phức tạp làm gì,
จะไปมัวแต่ไม่ยึดอะไร ให้มันยุ่ง
cứ mải mê đi không dính
ทำไมในตัวไม่ยึดแล้ว ก็ไม่ยึดตัวไม่ยึดเอง
phức tạp làm gì,
นั่นแหละ
không dính chính cái không dính,
Do not attach the not attachment itself. It isn't about
ไม่ยึดมันทั้งยึดทั้งไม่ ยึดนั่นแหละมันจะได้ไม่มัวแต่ไปยุ่ง
không dính cả dính cả không dính, cứ phải đi mải mê phức tạp,
ที่จะ ไปไม่ยึดนี่ยึด นั่นอะไร
không dính này không dính nọ không dính kia.
Keep on trying to detach. That is a trouble.
และต่อจากนั้นก็จะกลายเป็นมหา
Rồi từ đó nó sẽ trở thành từ bi
กรุณาอุปโลก ล้วนทุกอย่างทุกเรื่อง
thuần túy trong mọi thứ mọi chuyện.
In everything, in all matters.
มันจะอุปโลกอะไรขึ้นมา มันก็ไม่เอาซ้อน
Cái gì tập hợp cái gì lên thì cũng sẽ tự không lấy chồng
อุปโลกไปเองถ้ามันไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาเองกันตลอด
lấy cả chính cái không lấy mọi
ถ้ามันไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่ เอากันตลอดเวลาไม่ว่าจะอุปโลกดูอุปโลกรู้อุปโลก
cả không lấy cả lấy cả không lấy.
เห็นอุปโลกนึกอุปโลกคิด
Tập hợp xem, tập hợp thấy, tập hợp biết, tập hợp
อะไรขึ้นมา อุปโลกสัมผัสสัมพันธ์อะไรขึ้นมา มันจะไม่ใช่การเอาใน
liên hệ lên,
สิ่งที่อุปโลกนั้นไปเอง
nó cũng không phải là lấy trong cái thứ mà
เรียกว่ามหากรุณาอุปโลก
tập hợp, gọi là từ bi tập hợp.
That is the great compassion.
ดังนั้นที่มันมีรูปมีนาม อยู่ใน
Nó có sắc
ทุกวันนี้ก็ในฐานะอุปโลกเท่านั้นแหละ
We have
ลูก
nó đều là trong cái vị trí của tập hợp.
body and mind. It is because we assume it is only as
แต่ถ้ามันไม่ปรากฏเป็นรูปเป็นนามขึ้นมาแบบนี้มหากรุณาอุปโลกแบบนี้
Không đại
นวัดก็แห้วตลอด
thì luân hồi cũng không
We have
ยินไม่ได้ฟังอะไรเลยแห้วตลอดสังสวัสดิ์
the samsara.
luân hồi thì
กินแห้วตลอด
khô héo
เพราะมันต้องอุปโลกรูปอุปโลกนามขึ้นมาเนี่ยอุปโลกเสียงขึ้นมาอุปโลกวาจาขึ้นมา
tập hợp tập hợp lời nói lên,
อุปโลกดำริขึ้น มาอุปโลกญาณทัศนะขึ้นมา
tập hợp
The insight, the knowing, to help
ý thức lên
มันจบ
để mà
อุปโลกจบตัวอุปโลกอุปโลกไม่ เอาตัวอุปโลกสังสวัสดิ์ก็ตามนั้นก็
tập hợp ý thức đấy, tập hợp không lấy
จบตาม
thì luân hồi nó sẽ theo thế.
นั้น
But it has to be the kind of assumed I that takes That is provide the ending for the samsara.
มันไม่ใช่แบบว่างหาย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 
Trống không biến mất, trống không biến mất.
อะไรล่องลอยไปอย่างเดียวในขณะที่สังสารวัฏภาครวมมันยังมีอยู่
Vắng trong khi mà luân hồi tổng thể nó vẫn còn
เนี่ยเขาก็ต้องอุปโลกมหากรุณาขึ้น
The samsara behind.
thì cần phải giảng hợp đại từ bi lên.
You have to assume up the great compassion.
ไอ้ไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาเองเนี่ยให้ไปด้วยกันกับสรรพสิ่ง
Không lấy đi cùng với nhau với mọi
ไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาเองไปด้วยกันแล้วมันจะมีอานุภาพในการคลายช่วยหรือช่วย
giải tỏa
สังสารวัฏ
thoát giúp
พร้อมกันไปเรียก ว่าตรัสรู้และ
đồng thời
ตรัสรู้ช่วย
gọi là giác ngộ và giác ngộ,
จบและจบช่วย
kết thúc và kết thúc,
หลุดและหลุดช่วย
giải thoát và giải
คลายแล้วก็คลาย ช่วย
giải tỏa rồi giải tỏa giúp,
For the samsara.
ไร้ร่องรอยแล้วก็ไร้ร่องรอยล้างช่วย
dấu vết rửa
ไปด้วยกัน
đi cùng nhau.
You have to provide that, extend that to the samsara as well.
ไม่ใช่หายไปแล้วก็หายเลยไร้ร่องรอยไปแล้วก็ไร้ร่องรอยไปเลย
Dấu vết rồi thì
สังสารวัฏก็แห้วตลอด
luân hồi thì cứ héo,
The samsara behind.
héo suốt, khô héo suốt.
ก็ต้องมาอุปโลกไปด้วยกัน
Đi cùng nhau.
จากไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่เอาอยู่แล้วเนี่ยก็ต้องมาอุปโลกไปด้วยกัน
Đi cùng nhau.
มันจะได้ล้างกันไป
Thì rửa lẫn nhau đi.
มันจะได้ล้างกันไป
Thế thì rửa lẫn nhau.
To the samsara
ถ้าไม่ไปด้วยกันมึงก็ไปไกลๆไปไกลๆ
Mà hãy đi xa xa.
the samsara altogether.
เอาไปไหนอ่ะ
Mà đi đâu?
ไปไกลๆ
Đi xa.
You want to do it, that's for yourself. Be liberated for yourself. You better go far away from it.
ก็ไหลล่องลอยไป
Tức là gì? Xóa dấu vết đi.
Without a trace.
นั่นแหละมหากรุณาอุปโลกแล้วนะมหากรุณาเนี่ยก็ไม่ใช่ของจริง
Từ bi nó không phải là thứ,
มันแค่อุปโลกขึ้น
Great compassion
nó là thứ giảng hợp lên.
องค์พุทธองค์บารมีก็ไม่ใช่ของ จริง
Đại Ba La Mật không phải là thứ
มันแค่บารมีที่อุปโลกขึ้นมายุติจบช่วยสังสารวัฏเท่านั้น
độ, Ba La Mật giảng hợp lên, chế độ luân hồi.
ทุกอย่างมันอนัตตาทั้งหมดอยู่ แล้ว มันไม่ใช่สิ่งยึดติดโดยตัวมันเองอยู่แล้วทั้งหมดแม้แต่บารมี
Thứ nó đều vô kể cả là Ba La Mật,
แม้แต่มหากรุ ณา
kể cả là đại từ bi,
แต่นั่นจะบอกให้เลยว่า แม้แต่มหากรุณาก็ไม่ใช่
thế mới nói
ของจริง
kể cả là đại từ bi không phải là thứ,
มันแค่สิ่งที่อุปโลก ขึ้น
chỉ mỗi là cái thứ giảng hợp lên.
ตราบที่สังสารวัฏมันมี อยู่
Chừng nào mà luân hồi vẫn còn,
แต่เมื่อสังสารวัฏมันหมดไปแล้วมันไม่ เหลือความเป็น
khi mà luân hồi hết rồi
สังสารวัฏอยู่เลยในภาครวม
Once the samsara is gone,
มหากรุณาก็ ไม่ปรากฏ
thì đại từ bi cũng không
great compassion won't be there anymore.
hiện hữu,
ไม่ปรากฏ
không hiện hữu
มหากรุณา
đại từ bi.
รู้ไหมว่าอะไรเป็นสิ่งที่บันดาลมหา กรุณา
Cái gì mà nó chiêu cảm đại từ bi,
ก็ตัว สังสารวัฏนั่นเอง
The samsara
nó chính là luân hồi.
อะไรที่เป็นสิ่งบันดาลเมตตา
Cái gì mà nó là thứ chiêu cảm
ก็สังสารวัฏ นั่นเองบันดาลให้เมตตาเกิดขึ้น
chính là luân hồi,
ถ้าไม่มีสังสารวัฏแล้วจะไป
nó chiêu cảm
เมตตาอะไรไม่ใช่คนบ้า
hiện hữu. Nếu mà không có luân hồi ấy, thì hiện hữu để làm gì?
There is no samsara.
Không phải là người điên.
ถ้าไม่มีสรรพสัตว์แล้วจะไปเมตตาอะไรจะไปกรุณาอะไร
Có chúng sinh
มันไม่ใช่เป็นระบบบ้าบอคอแตกนะ
cái từ bi giảng hợp lên là
เพราะสรรพสัตว์เป็นเหตุนะมันจึงบันดาลให้เกิด
điên.
มหากรุณาขึ้นกับ
Và bởi vì nó có nhân của luân hồi, vì thế mà nó chiêu cảm đại từ bi,
ผู้ที่ ตรัสรู้แล้ว เพราะว่าสังสารวัฏเป็นเหตุสรรพ
That's why
สัตว์เป็นเหตุมันจึงบันดาลให้
gọi là luân hồi. Vì thế
เมตตาเกิดขึ้น
chiêu cảm làm cho
อุปโลกขึ้น
đại từ bi sinh lên.
ใน โพธิทั้งหลายในโพธิทั้งหลาย
Các chư Bồ Tát ấy,
it makes great compassion appear.
แต่ถ้ามันไม่มี สังสารวัฏอยู่เลย
Nhưng nó không có luân hồi,
ไม่มีสรรพสัตว์อยู่เลย
But
không có chúng sinh,
เมตตาก็ไม่มี
if there is no
từ bi cũng không có,
กรุณาก็ไม่มีมหา
samsara,
đại từ bi cũng không có,
กรุณาก็ไม่มีเพราะอะไรเพราะ
there is no sentient being,
lòng từ không có là bởi vì nó
มันไม่มีแม้กระทั่งตัวไม่มี
bởi vì
เอง
nó không có ngay cả chính cái không
อยู่แล้ว
There would be no great
thế rồi,
อยู่แล้ว
compassion.
thế rồi,
อยู่แล้ว
Everything
thế rồi.
as it is.
เพราะว่ามันไม่มีแม้ กระทั่งตัวไม่มีเองอยู่แล้ว
Là bởi vì nó đã không có, chính cái không có rồi.
There isn't anything to begin with. Not having even the not having.
จากนั้นก็จบตัว จบช่วยกัน
Như thế kết thúc chính cái kết thúc
ไป
The end together with everything.
ไม่แม้กระทั่งไม่เองเหมือนกัน
không ngay cả chính không giống nhau,
ไม่มีแม้กระทั่งไม่มีเองเหมือนกัน
Even the
ไป
không có ngay cả chính cái
ด้วยกัน
even the not having
không có giống như nhau,
together.
เดี๋ยวมันจะล้างกันไป
nó sẽ rửa đi,
ไม่มีช้าไม่มี เร็ว
Everything will be dissolved
không có nhanh không có chậm,
ก็ล้างกันไปตลอด
together.
rửa đi
ล้างกันไปเรื่อย
Not before, after,
bỏ đi, rửa đi liên tục,
ๆสลายเพี้ยนไป
slow or
เรื่อยๆ
giải thể giúp nhau liên tục.
it will be on and on together.
ไหวไหมเรามันเยอะนะสังสารวัฏเนี่ยไหว ไหม
Có chịu nổi không? Cái luân hồi nó rất nhiều, có chịu nổi không?
Can you cope with that? There is a lot of samsara.
ก็ไปด้วยกันแบบไม่ เอาทั้งเอาทั้งไม่เอา
Đi cùng với nhau
ไปด้วยกันนั่นแหละ
theo cách không cần,
You go on
มันจะนอกเหนือไหว
không lấy cả
ไม่ไหว
with a
lấy cả không lấy,
ไปเอง
nó sẽ tự vượt ngoài cả chịu nổi cả không chịu nổi.
way of not grasping, even grasping together. It will be beyond difficult or easy. And you won't have to ask the question if you can handle it.
ไม่แม้กระทั่งตัวไม่เองเหมือนกัน
Not even the partaking
Giống nhau.
together.
ไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาเองเหมือนกันลูก
Dạ, giống
Together.
ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาเหมือนกันเลยทุกอย่าง
Both grasping and not grasping, everything.
ฉะนั้นแหละ ไม่ต้องพรหมาจโลกาธิปติสหามปติให้มัน ยุ่งยากหรอกไม่ต้องอาราธนาโปรดเลย
Không cần phải thỉnh mời, không cần phải thỉnh mời,
โปรดกันอยู่แล้ว
Invite anyone.
đã tế độ rồi,
ดับล้างว่าง ล้างยุติ
dập tắt rồi,
Declare
không
ช่วยกันอยู่แล้วลูกไม่ต้อง
only
nó đã
อาราธนาให้โปรดเลย
to extinguish
không cần phải thỉnh mời tế độ,
ไม่ต้องพรหมาจโลกา
for everything.
không cần phải tụng thỉnh mời tế độ.
No need to pray for any.
To wait for anyone who has blessed.
มีการอาราธนาแสดงธรรมโอ้ยไม่ต้องเสียเวลา
Cần phải đi thỉnh mời
Don't have to invite anyone to
ไปเลย
tuyên thuyết để lãng phí thời gian.
Go ahead,
แล้วก็ไม่ต้องมีธรรมาสด้วย
end up and extinct right away.
ทุกที่ ทุกอนุโลกธาตุไปเลยลูก
Everywhere, anywhere,
Thoát khỏi được mọi nơi.
every particle
ไม่ต้องมันต้องเหมาะมัน
in the samsara everywhere.
ต้องข้ามคำว่าเหมาะควรไม่เหมาะควรไป เลย
You don't have to wait
Bước qua cái từ phù hợp hay không phù hợp,
for the
ล้างไปเลย
rửa đi luôn.
to bless,
อย่ามัวแต่มาดัดจริต ทิฏฐิเหมาะควรไม่
out right away.
เหมาะควร อยู่
Coi là phù hợp hay không phù
Don't have to wait for anything.
ล้างเสถียรไปเลยนะ
hợp, không phù hợp hay không rửa luôn.
ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอา เหมือนไปเลยทุก
Không lấy cả
อนุโลกธาตุไปเลย
không lấy, giống nhau luôn, mọi phần tử thế gian.
Not grasping, both grasping and not grasping together with everything right away.
ไม่ต้องมาเสียพรมเวลา
Cần
พรหมาจะโลกาละพรหมก็โปรดเหมือนกัน
Don't have to waste the time with
ทุกชั้นภูมิก็
anyone to invite you
โปรดเหมือนกันหมดไปเลย
mọi phần tử cũng tế độ
สรุปล้าง
Wait
cùng nhau,
เหมือนกันหมดไปเลย
all beings in every realm of existence right away.
kết thúc theo giống nhau luôn.
Don't
ไม่แม้กระทั่งตัว ไม่เองเหมือนกัน
wait for them
Không ngay cả chính cái không giống
ไปเลยทุกชั้นทุกภูมิ
cut the
mọi tầng có
เรียบร้อยไม่ ต้องไปถามหาพุทธะพระองค์
throughout all the realms.
không cần phải đi tìm
ไหนแล้ว
They don't have to ask.
ก็ซัก
kiếm chư Phật chư Bồ Tát,
เองกันไปเลยซักเองกันไป
tự
Wait
เลย
mình luôn, tự luôn,
for any Buddha
ตรัสรู้ช่วยกันไป เลยจบช่วยกันไปเลยซักเอง
giác ngộ giúp nhau,
กันไปเลย
Do it yourself.
tự luôn, tự mình luôn.
End the ending yourself.
ไม่แม้กระทั่งตัวไม่เองไม่ยึดแม้กระทั่งตัวไม่
Không ngay cả chính cái không,
ยึด
không dính ngay cả
Not to have
เองเหมือนกันไปเลย
chính cái giống nhau luôn.
Together with yourself.
ไม่ต้องไปมองหาพุทธะพระองค์ไหนแล้วมันก็ซัก
Cần phải đi tìm kiếm Đức Phật
For any
เองกันไปเลย
Bồ Tát nào, tự mình luôn,
Buddha, do it yourself.
มันเหมือนกันไปเลย จบช่วย
giống nhau luôn,
Call it everything.
kết thúc
มันเหมือนกันไป เลย
giống nhau luôn,
End the ending
จบตัวจบช่วยกัน
cái kết thúc giúp nhau,
for everything together.
จบตัวจบ
kết thúc cái kết thúc.
End the ending.
เดี๋ยวไปมองหาพุทธะก็ไปเกาะพุทธะอีกแหละอ้าว
Look for any Buddha.
Đi tìm Đức Phật rồi lại đi
พุทธะก็อุปโลกก็บอกแล้วว่า มหากรุณาก็
Try to seek for the Buddha,
อุปโลก
Cũng mỗi là giả dối,
wait for the Buddha.
ไม่ใช่ของ
What
จริง
you see the Buddha, you will
không phải là thứ thật.
ของอุปโลกนะลูกนะบารมีอุปโลก
Thứ giả đấy, ba la mật giả dối.
I have told you, even the Buddha, there are some things
แค่ สถานการณ์อุปโลก
and as well.
ภาวะอุปโลก
Tình thế giả hợp, trạng thái giả hợp,
Any condition
บารมีอุปโลก
ba la mật giả hợp,
is anicca, is anatta.
เหมือนกับปั้นน้ำเป็นตัวนั่น แหละ
Even the parami of the
giống như là nặn nước
แต่มันปั้นนาน
lên
condition something
หน่อย
nhưng mà nặn chút
จนกว่ามันยุติไปด้วยกัน
cho đến khi
เลยสังวัฏภาครวม
nó dừng cùng nhau, luân hồi tổng thể,
The whole samsara
มอง เห็นมองไม่ เห็น
nhìn thấy nhìn không thấy,
to the end,
มันไร้ร่องรอยไปด้วยกัน ทั้งหมด
vắng dấu vết cùng
visible or invisible, we will be
จึงค่อยยุติมหากรุณา
thế thì mới dừng đại từ bi.
ก็ทุกอย่างมา สิ
Mọi thứ
มึงไม่ต้องมา เหงาเลยไม่ต้องมายืนเหงามันก็
đều không cần phải
นกกระยางหา
cô đơn,
ที่เกาะหาเหยื่อเลย
You won't feel lonely
cố gắng đi tìm nơi
by
ก็ทุกอย่าง
bám
สิ
mọi thứ thì thiếu rồi.
something to hold on to everything.
ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาเหมือน
Stop
Lấy chẳng lấy không lấy
กัน นอกเหนือเหงา นอกเหนือไม่เหงา
vượt ngoài cô đơn, vượt ngoài không cô đơn.
Everything is beyond being lonely or not lonely.
มันบอกอาจารย์ปอเดิน โปดนะอาจารย์ปอ บอกว่าหน่อยนะ จะไปนั่งแช่สมาธิ โทรศัพท์เช็คน้ำมันบ่อไหนน้ำมันอยู่ตรงไหน
Chứ phải là ngồi
มัวแต่ห่วงทรัพย์ใต้ดินอยู่นี่แหละ ตัดใจเดินโปรดเคลื่อนไหวโปรดนะ